สวัสดีที่รัก เป็นยังไงบ้าง ยินดีต้อนรับคู่รัก สู่เกมที่ดีๆแบบนี้ เกมนี้มี2 รอบ แล้วฉันจะบอกให้นะ จนถึงเมื่อวาน ฉันน่ะล้อเล่นมาตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้ มันจะคือของจริง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกคุณจะต้องแข่งขันเกมนี้ให้จบ งั้น โชคดีนะทุกคน
ก็ได้อเล็กซ์ ถ้าเธอจะเล่นเกม ฉันจะจัดให้ และฉันต้องรู้ให้ได้ ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ เธอจะเล่นเกมนี้ได้อีกไม่นาน อีกไม่นาน ฉันจะต้องรู้เจตนาของเธอให้ได้
ทุกคนกลัวตายทั้งนั้น แต่มีคนรักอยู่ใกล้ๆทั้งที จะกลัวไปทำไมล่ะ ใช่ไหมโรชนี ใช่ไหมแซม ชีวิตของพวกเธอสองคน ขึ้นอยู่กับสามีของพวกเธอ แล้วถ้าเธอสองคนยิงพลาด ชีวิตของเมียเมีย ก็จะ ฉะนั้นเรามาเริ่มเกมเถอะ
ฉันเชื่อเธอสิทธา ฉันรักเธอ ฉันรู้ว่าเธอจะทำได้
ยัด ระวังด้วยนะ อย่าทำพลาดล่ะ
เอาเลยสิทธัต เธอทำได้
1 2
แซมแซม แซมทำไมเธอต้องหลบด้วย
เธอทำอะไรดีๆไม่เป็นเลยสินะ ฉันต้องบาดเจ็บก็เพราะเธอนะ
แซมเธอน่าจะเชื่อใจฉันนะ
นั่นไงล่ะ เธอแพ้แล้วล่ะนะ เธอไม่เชื่อใจในกันและกัน ภรรยาของเธอนะบอกได้เลยนะว่าเธอสองคน ไม่เชื่อใจกันแม้แต่นิดเดียวแต่พวกเธอก็เป็นรองชนะเลิศ เอาล่ะนะ นี่มันก็ ถึงเวลาแล้ว ยินดีด้วยนะ พาแซมไปรักษาด้วย ยินดีด้วยนะคุณครูรันนา โรชนี เธอเชื่อใจกันขนาดนี้เธอมั่นใจมากเธอรักเขามากสินะ ดีจริงๆเลย ขอดูหน่อยสิว่า เธอจะเล่นเกมถัดไป ยังไงกันแน่
เออคิด เดี๋ยวนะ ไข่นะเออฮะ
กันปัด
อืม
ทำอะไรนะฮะทำอะไรเธอต้องบอกนะว่าใครโทรมาน่ะเธอบอกได้ไหม
เออเออ
ใครโทรมาฮะรีบบอกมาสิใครโทรมา
เอ้ยเออ รานา
รานา
เออใช่รานา ลานา ผมจำได้แค่รานาแล้วก็จำไม่ได้อีกแล้ว
รีบคิดแล้วรีบบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นเธอโดนฉันเล่นงานด้วยรองเท้าแน่
เอ้ยเดี๋ยว
อย่ามาลองดีกับฉันนะใครโทรมากันแน่บอกฉันมาบอกฉันมาว่าใครโทรมานึกให้ออกเดี๋ยวนี้
จำอะไรไม่ได้เลย
ออกไปออกไป
ผมบอกว่าผม
บอกให้ออกไปไง
โอ้ย
ออกไป ฉันเป็นห่วงมากจริงๆนะ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ถ้าฉันไม่ได้รับสายของสิทธาล่ะจะทำยังไงนะ
นั่นแหละปัญหา
ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะทุกคน นี่คือรอบสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ พวกคุณจะต้องเล่นเกมท้าความจริง ซึ่งกฎมันก็ง่ายมากๆฉันจะท้าพวกคุณให้ทำสิ่งต่างๆแล้วมาดูกันว่าพวกคุณ จะทำอะไรได้บ้าง เพื่อความรักของพวกคุณ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ สิทธาคนแรก เธอจะต้องจูบฉัน จูบฉันสิ
เธอหุบปากไปเลยนะสิทธาจะไม่ทำอะไรแบบนั้นแน่นอน
ช่างหัวเกมของเธอสิฉันไปละ โรชินีเอ้ยปล่อยนะ
ฉันแค่ท้าง่ายๆแค่จูบฉันแค่นั้นเอง ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะก็
โรชินีโรชินี อเล็ก ฉันยอมก็ได้
สิทธา สิทธา
โรชินีไม่นะ
จะรีบไปไหน ฉันแค่ขอให้เธอจูบฉัน แต่ไม่ใช่จูบที่ปาก ถ้าจูบมือฉันก็ได้นี่ แต่ว่าเธออยากจะจูบปากฉัน นี่เธอคิดอะไรของเธอกันแน่ฮะ ไปนั่งซะเถอะ ไปสิ มานี่เลย ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะ เกมมันยังไม่จบแน่นอน คุณคุรานาฉันรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ฉันรู้นะว่าคุณน่ะไม่ชอบเล่นเกมใช่ไหมล่ะ แต่รู้อะไรไหมว่าเราน่ะมีกฎ คุณเต็มใจมาที่นี่เนี่ยคุณคุรานา คุณจะไปได้ก็ต่อเมื่อฉันยอม ฉันจะท้าโรชนี เธอจะต้องเลือกใครก็ตามจาก3คนนี้และเธอมีเวลา30วินาที และคืนนี้จะเป็นคืนแต่งงานของเธอ
อเล็ก ฉันจะฆ่าเธอฉันจะบีบคอเธอซะ
สิทธา
ฉันสาบานเลยว่าฉันจะฆ่าเธอ
มันคือวันแต่งงานของเธอนะเธอจะต้องเลือกชายคนหนึ่งเอาสิ เร็วเข้าสิ
อเล็ก
อเล็กซ์อย่าทำแบบนี้เลยนะ
ฉันจะฆ่าเธอซะอเล็ก ฉันไม่ได้พูดเล่นนะจำไว้ฉันจะฆ่าเธอ
ไม่นะ
เฮ้ย
สิทธิ์
อเล็กซ์
ฉันจะไม่พูดซ้ำๆแล้วนะ ทำตามที่ฉันสั่งซะ ทำตอนนี้เลย
โรชนี
อเล็กซ์
โรชนีไม่นะโรชนีไม่
อเล็กซ์อย่าทำแบบนั้นนะฉันไปทำอะไรให้เธอเหรอได้โปรดอย่าทำแบบนี้เลย
เอาสิเร็วเข้าคนสวยเรื่องง่ายๆเองทำซะสิ
อเล็กซ์
อเล็กซ์อย่าทำแบบนี้นะอย่าทำร้ายเขาเลยนะ
เธอจะต้องทำ
อเล็กซ์ฉันขอแล้วนะนี่ขอแล้วอย่าทำแบบนั้นเลยฉันขอร้องแล้วนะอเล็กซ์ฉันขอร้อง
เร็วเข้าคนสวย ฉันจะนับ3นะ
โรชนีไม่นะ
1
อเล็กซ์หยุดนะ
โรชนีไม่โรชนี
2
ไม่นะอเล็กซ์
ไม่โรชนีฉันจะไม่เป็นอะไรอะ
3
โรชนี
ไม่ เดี๋ยว
โรชนี
ฉันจะทำ
โรชนี โรชนีไม่โรชนี
ฉันจะทำเองอย่าฆ่าเขาเลยนะ
ทำอะไรทุกอย่างที่เธอ ไม่เคยทำกับเขา มาหาฉันนี่
ฉันจะตัดลิ้นแกออกซะไอ้ชั่วเอ้ย
หุบปาก
เงียบไปเลย
เธออยากได้ฉันมานานแล้วนะ
ฉันจะฆ่าพวกแกทุกคนเลย ฉันจะฆ่าเธอ โรชนีโรชนี โรชนี
เอาสิ เร็วเข้าโรชนี
นี่โรชนีโรชนี โรชนีโรชนีโรชนีไม่นะ โรชนี โรชนีไม่นะ โรชนีฟังก่อนสิโรชนีโรชนี โรชนีอย่าทำแบบนั้นนะโรชนี โรชนีอย่าทำแบบนั้นโรชนีอย่าทำแบบนั้นนะไม่นะ เมื่อไหร่จะยิงแล้วยิงสิ ฉันไม่กลัวหรอก
ฉันยิงแน่
เอาเลยสิฉันไม่กลัวหรอกอเล็ก ฉันไม่เคยกลัวเกมของเธอปืนของเธอหรือว่ากระสุนของเธอด้วยเอาเลยสิอเล็กยิงสิ
สิทธิ์
หลักฐานจากหน้าเธอมันชัดเจน ว่าจะเธอยิงปืนเมื่อไหร่ มันจะไม่ใช่เป็นแค่การยิงปืนเล่นๆ มันจะต้องมีคนตาย สีหน้าเธอบอกฉัน ปล่อยโรชนีซะปล่อย เธอว่ายังไงนะอเล็ก คนที่จะมาที่นี่ และจะได้ไปก็ต่อเมื่อเธออนุญาตใช่ไหม ลองลืมตาดูสิแล้วก็ตื่นดูซะ เรามาด้วยความเต็มใจ แล้วเราจะไปตอนไหนก็ได้ ยัส แซม ไปกันเถอะ มา
เฮ้ยสิทธิ์ สิทธิ์ ฟังฉันให้ดีนะ เธอแหกกฎในเกมของฉัน สุดท้ายเธอจะต้องตัวคนเดียวและจะไม่มีใคร ที่จะยืนเคียงข้างเธอ เธอจะต้องเสียใจสิ เธอจะต้องเสียใจ
สิทธิ์บอกให้เรามาเจอกันที่นี่เราจะไปตามหาเขาที่ไหนดีเพราะว่าอเล็กเอาโทรศัพท์ไปเราจะติดต่อเขายังไงดี แซมเธอบาดเจ็บอยู่นะรอนี่ก่อนนะฉันจะไปดูให้
นี่ยา เธอจะทิ้งฉันไปไหนนะ จะเห็นเมียตัวเองบาดเจ็บได้ลงคอเหรอให้ตายสิจะเอาแต่ห่วงโรชนีกับสิทธานะ แล้วถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาล่ะเธอจะทำยังไงฮะ
แซมฉันไม่ได้แค่ห่วงพวกเขาฉันห่วงเราทุกคนนี่แหละ เรามาติดอยู่ในเกมเพราะว่าเธอนั่นแหละเราจะออกไปได้ยังไงล่ะแซม แซมมานี่
ฉันขอโทษนะสิทธาฉันผิดเอง ฉันบ้าเอง ฉันทำแบบนี้ตลอดเลย ฉันทำแบบนี้ตลอด
นี่ฟังนะโรชินีใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นซะฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกฉันสัญญา
สิทธาไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปเถอะ
ออกไปจากที่นี่กันเถอะนะ
ไปเถอะ ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ไม่นะ
เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ
เฮ้ย
มีอะไร เกิดอะไรขึ้นสิทธา
เราลงไปไม่ได้พวกนั้นมาหลอกเราอยู่
ฉันผิดเองสิทธาฉันขอโทษนะสิทธาฉันขอโทษจริงๆ
ฮะฉันรู้แล้ว
อะไรเหรอ สิทธา
ไปต่อไปต่อสิ เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไปสิ
แซมเร็วๆหน่อยนะ แซมลุกขึ้น แซมลุกขึ้นเร็ว
ทำไมเราหาสิทธากับโรชินีไม่เจอนะ สิทธิ์ ฉันไม่ให้เธอหนีไปไหนแน่ และเธอจะต้องล้างบาปที่เธอทำเอาไว้ สิ่งที่เธอเคยทำเอาไว้นะ เธอจะต้องเป็นคนชดใช้กรรมนี้ เฮ้ย
ยัดยัด ยัด แซม แซม
ซิด
เราตามหาตั้งนาน
เรารอพวกนายอยู่ในป่านะแล้วพวกนั้นมันตามเรามาเราเลยหนีมา
โอเคไปกันเถอะไป
ก็ได้ เฮ้ย
นี่ช่วยด้วย
จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไม่คุณคูรณาไม่ ฉันบอกแล้วนะว่าเธอเต็มใจที่จะมาที่นี่เอง เธอจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อที่ฉันยอมเท่านั้นแล้วคอยดูก็แล้วกันนะ ฉันเคร่งเรื่องกฎแต่พวกเธอน่ะชอบแหกกฎ พาตัวพวกมันไปให้หมด
โอ้ย
มานี่แซมแซมไหนไปทางนั้นนะสิทธิ์
โอเค มาดิ